สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำงาน เกี่ยวกับทีวีนะครับนี่โทรทัศน์เก่าแกะ เพราะว่าผมซื้อมาแกะนะครับ คนขาย ก็ขายแพงเหมือนเดิม ครับ กำไรก็หด ครับกำไรน้อยแกะออกมานี่ครับ ต้องมันเสียค่าแรงแคะออกมาอีก นี่ครับ มีทองแดง นี่ครับ ก็มีนะครับ ทองแดง นี่ครับ นี่ก็มี ทองแดง ก็มีบอร์ด ครับแกะออกมาผมก็จะมาแยกเหมือนเดิมนะครับ จะมาแยกโลแยกทองแดง แล้วก็แยกตัวนี้ ตะขาบนี่ครับตัวนี้ทองแดงนะครับทองแดงก็มีหลาย ส่วนสายพาดจอเนี่ย ส่วนมากมีเนียมก็มีนะครับมีเนียมหลาย เยอะมากๆนี่ครับมีเนียมเพียบเลย นะครับ นี่ครับ แยกตัดสายไฟนะครับ สายไฟก็ต้องตัดออก เนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็น สายแบต แดดร้อนมากครับ ตอนเช้าอากาศเย็น สายๆมาร้อน นี่ครับ อันนี้ก็เป็น สติ๊กแข็งนะครับ นี่ครับสติ๊กแข็ง แกะเสร็จแล้วครับเก็บเมื่อวานนี้ครับ ต่อไปก็จะ เอาเหล็กมันนะครับแคะเอาเหล็ก ในจอแก้วมัน มีเหล็กนะครับ ทุบเอาเหล็ก นี่ครับเหล็ก ตัวนี้ นี่ครับเหล็ก นี่ก็จะตัดออก แยกนะครับ ไว้แป๊บเดียวเนาะ แหวนเนาะ เขาใส่สว่านเนาะ
โอ้ย อันนึงจะขันได้เนาะ น็อตมันหลาย
<laughs>
ขันแล้ว
อันนี้คมมากครับ นี่ใส่ถุงมือ ไม่งั้นบาดมือนะครับ นี่ครับ เป็นเหล็กนะครับ ที่คมมากนะ ต้องใส่ถุงมือนะครับ ค่อยจับนี่ครับ อันนี้เป็นเหล็กข้างในมันนะครับ มันจะมีเหล็กส่วนมากหนักแก้วครับ ส่วนเขารับซื้อนะครับ มันจะมีคนรับซื้อจอแก้วไปทำอะไรนะฮะ ไปนะครับ เคาะเอาเหล็ก มันจะมีเหล็กข้างในนี่ครับ เขาขายเหล็กนี่ครับ เหล็กนี่ครับ บางอันก็กิโลหนึ่ง บางอันก็ครึ่งกิโล แล้วแต่นะครับ น้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ บางอันก็เบานะครับ บางอันก็หนัก แล้วแต่เขาจะผลิตมานะครับ